Donc j'ai fait une petite vidéo euh, devant chez Mamie Papy.
อืม
Et euh,
หวานมากอร่อย
avec des mouettes qui passent.
ค่ะทุกคน อ่า ตอนนี้เปิ้ลมาเที่ยวที่แบบภาคใต้ของฝรั่งเศสนะคะ เป็นทะเลร้อนมากค่ะ ลงจากเขามานะคะ ก็มาทะเลเลยค่ะ อ่า มันบรรยากาศช่างแตกต่างกันมาก เพราะว่าบนเขามันจะเย็นลมหนาวมาก แต่ที่นี่นะคะ จะเป็นทะเล เพราะอยู่บนเขาเราจะเล่นน้ำเนาะ เป็นแม่น้ำอะค่ะ แต่ไม่ใช่ทะเล แต่ตรงนี้คือทะเลทุกคนค่ะ มหาศาลมากเลยค่ะ เยอะมาก เต็มไปด้วยแบบคนเยอะมากเลย อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพคนนะคะ เยอะขนาดไหน มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ นี่ค่ะ เป็นหมู่บ้านของแม่สามีเปิ้ลเองค่ะ พอดีว่าเปิ้ลมาพักที่บ้านแม่สามีนะคะ นี่ค่ะ เป็นชายหาดหมู่บ้านแม่สามี โอ้ my god ดูนะคะ มีแต่แบบ tourist มากเลยค่ะ นักท่องเที่ยวดูดู เยอะไหมคะ แทบจะมองไม่เห็นชายหาดเนาะ คนเยอะมาก ที่สำคัญไปมากกว่านี้นะคะ มี Amazing ค่ะ นึกว่ามีแต่ประเทศไทยนะคะ พี่น้อง มีที่ฝรั่งเศสด้วยนะคะ บรรยากาศแบบนี้ค่ะ แดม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 รถไอติมค่ะ ดูฝรั่งเศสนะคะ ดูค่ะ มีรถขายไอติมที่ชายหาดด้วยนะคะ สุดยอดไหมคะ โอ้โห แล้วก็ลูกชายคุณแม่นะคะ ไปยืนรอก่อนเพื่อนเลยค่ะ ไอศกรีม คนเยอะมากค่ะ ทะเลภาคใต้ฝรั่งเศสนะคะเออค่ะค่ะ อันนี้จะเป็นแบรนด์ของเขานะคะ แบรนด์ของเขาค่ะ เสเบียงอ่ะ นี่ค่ะ นี่จะเออดิเซเบียงเป็นแบรนด์ของเขานะคะอ๋อ C'est bien is a coffee อ่ะอ่าออร์แกนิกโอ้ c'est bien มันเป็นรถที่แบบเท่มากเลยค่ะ สาวน้อยนะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ สวยมากค่ะเรส perfect มากถ้าน้องสาวขายไอศครีมค่ะ พอดีเจอที่ริมหาดนางน่ารักมากค่ะ แบบ friendly มาก I say you are very nice and uh, Julie and friendly อ่านี่ค่ะกับกับรถนะคะ ของแบรนด์ของเขาน่ารักไหมเนี่ยอ่า เดี๋ยวตามกันไปกิน อร่อยอร่อยค่ะอืมจริงมากเลยนะคะ ดูค่ะ สาวน้อยไปทั่วเลยค่ะ ไอศครีม ไอศครีมมาแล้วเลิศสแมนแตนมากเลยค่ะ สุดยอดเลย กับบรรยากาศแบบร้อนๆ แล้วคนเขาก็แบบอยากกินไอติมกันเนาะไปแล้วไอศครีม นี่ชุดสวยแท้เนาะดูดิค่ะ สิบห้ายูโร สวยมาก ตลาดคนเดินจริงๆค่ะ เยอะ โอ้ตาย มีแต่คนค่ะ มีแต่คนนะ ของแท้เลย ราคาเพียง ห้ายูโรเท่านั้นค่ะ ถูกมากเลย Is all is five euro ไปสิคะ สิบขวดค่ะ เอาเลยค่ะ Let's go สิบขวดเลย จานนะคะ อุปกรณ์ อ๋อ แกะสลักก็มี เสื้อตัวละห้ายูโรค่ะ ตกสองร้อยกว่าบาทสวยดี คนเขาซื้อจริงๆนะคะ ดูค่ะ ท่านผู้ชม ได้แล้วนะคะ คุณแม่ได้สามคู่ค่ะ มันสวยมาก มันเลือกไม่ได้ค่ะ ดูดิ มันสวยมาก เลือก อันนี้จะเป็นตลาดโพโซซีซองนะคะ อาหารค่ะ ผลไม้ โอ้ อันนี้จะเป็นตลาดอาหารนะคะ ปลา ปลาหมึก สดๆทั้งนั้นเลยค่ะ ปลาหมึกแซลมอน โอ้ my god นะคะ ยาวมากเลยค่ะ ตลาดขอโทษนะคะ ยาวกว่าเทพประสิทธิ์อีกค่ะ อ่า ตั้งแต่หัวหาดจนถึงท้ายหาดค่ะ ยาวมาก สุดสักทีค่ะ เหนื่อยด้วยอะค่ะ สุดยอดเลย ได้เยอะ ได้อะไรคะ ได้น้ำหอม แล้วก็ได้ ได้น้ำหอม แล้วก็ได้เครื่องครัว มีดเอาไปหั่น อ่า เหมาะกับเราดีค่ะ พอแล้ว ชิมเลยค่ะ ของเปิ้ลจะเป็นมูลมารีแง เป็นเคียวรินะคะนี่ค่ะ อ่า ลองเลยนะ อ่า อืม อืม อร่อย มีความแม่ถามว่าเอากุ้งไหม เอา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 
Pas doué.
ให้ตัวหนึ่งนะคะ อร่อยมากแต่ว่า อืม อืมใส่เบี้ยงมัน อ่ะบินจา อืม เดี๋ยวเปิ้ลลืมบอกไปนะคะ ว่าโถ โถใส่หอยนะคะ มันอลังการมากเลยค่ะ โถใส่หอยนี่นะคะ โถโถใส่หอย กินนะคะ เสร็จ ใส่หอย พอดีว่าโถใหญ่เพราะว่ามันเป็นบุฟเฟ่ค่ะ มันเป็นบุฟเฟ่คือกินแบบเบิ้ลได้จนคนจะอิ่ม อ่า วิธีกินหอยของฝรั่งเศสนะคะ เปิ้ลจะสอนค่ะ พ่อสามีสอนวิธีกินหอยนี่ค่ะ ใช้อันนี้นะคะ เนื้อกุ้งแม่พี่น้องใหญ่ค่ะ Baby combien for one person buffet? Comment ça coûte maman?
Can I have um uh, orange juice?
Il est vingt kilos.
ใช่ไหม
Orange juice?
สิบเอ็ด ยูโรนะคะ
Uh, we need orange juice.
สิบเอ็ดยูโร
Yeah, with orange. Ah, orange juice.
สิบเอ็ดยูโรสำหรับหนึ่งท่านค่ะ เป็นบุฟเฟ่ต์ ไม่แพงเลย เพราะอร่อยมาก อืม หอยเขาแบบ ใหญ่มาก เออกินจะเต็มโถแล้วค่ะ <laughs> กินคนเดียว อร่อย เลือดสแมนแต่นค่ะ แซ่บด้วยค่ะ ถ้าใครอยู่ที่กับดักนะคะ มากินเลย ภาคใต้ค่ะ ผู้ใดอยู่กับดัก ภาคใต้ฝรั่งเศสนะคะ มากินนะคะ โอ้ย แซ่บ เดี๋ยวเลย อืม อร่อยมาก แซ่บสแมนตันค่ะ อืม
Yes, it's a little bit uh, spicy.
You, you try this one, it's better.
ดูค่ะ ซอสเคียวริ อ่า ของมาดามฟองดูอร่อยมากนะคะ You want to try the curry? อร่อยมาก อืม เป็นเฉลยที่แบบ เลิศ บุฟเฟ่ต์กินมันเข้าไปค่ะหม้อนึงก็อิ่มแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่ง สิเมิดแล้ว แอบ อ่ามาดูนะคะ ว่าเปิ้ลจะกินหมดกี่หม้อ เนี่ยหม้อหนึ่งหม้อแรก ว่าสิกินได้จักสองหรือสามหม้อเด้อ ลองเบิ่ง คิดว่าประมาณสองหม้อก็สิอิ่มอะค่ะ มันใหญ่ค่ะ เนื้อมันหวาน เดี๋ยวกินก่อนแล้วค่ะ มีลูกนั่นไหมค่ะ ต้องคอยดูลูก ต้องคอยดูลูก
จริง
อร่อยโอ้ย ใหญ่ค่ะเบิ่งค่ะพี่น้อง หอย วันนี้ไม่กินหอยหอย กินก่อนดีทั่วค่ะ
C'est bon?